ดูหนังกลางแปลงท่ามกลางวิวเขาใหญ่นอนที่พักสีพาสเทล
สวนดอกไม้ชอุ่มมาก ปั่นจักรยานไฟฟ้าทั่วรีสอร์ท
เอนกายในสระว่ายน้ำและปิดวันด้วย
ชาบูหม่าล่าทั้งหมดที่เดียวต้องมาที่
Chalet Hill เขาใหญ่เข้าหน้าหนาวแล้วไม่มาที่นี่ถือว่าพลาด
หรือใครจะมากับเพื่อนกับแฟนหรือมากับครอบครัวก็ได้อีก feel ตอนนี้เขามีกิจกรรมดูหนังรับลมหนาวด้วยนะ
บ้านพักที่นี่คือมีหลายสไตล์มากแต่วันนี้ดิฉันนอนที่บ้านสายรุ้งเชิญภายในห้องคือต้องบอกว่าน่ารักอะสีพาสเทลสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ และที่นี่ความพิเศษคือมีห้องน้ำแยกโซนเป็นเปียกแล้วก็แห้งชอบมากเพราะที่นี่มีโซนลานกว้างให้นั่งรับบรรยากาศดีๆ และโหนชิงช้าแบบนี้ได้เลย
บ้านหลังนี้สร้างมาให้คุณเช็คอินถ่ายรูปได้เลยนะคะพี่
แต่ที่สำคัญเขายัง pet friendly ด้วยนะ เราก็พาลูกๆมาเหมือนกันถ้ามองจากโซนห้องอาหารออกไปจะเห็นลานทุ่งกว้างแบบนี้ดอกไม้เพียบ
ทุกคนแต่หลังบ้านชมไพรมีความลับ
เข้ามาตามทางคุณต้องร้องว้าวเลยเพราะว่าคุณจะเจอทุ่งแห่งความลับ
ฉันเห็นฉันร้องกรี๊ดเลย ดอกไม้ล้านลานตาสวยสะกดและลูกๆดิฉันก็ดีใจจนเลียไม่หยุดจนแบบโอ๊ยพอแล้วลูก
ยังมีคุณขี่จักรยานไฟฟ้าทั่วรีสอร์ทได้เลยนะ
โอ้โหมาวันเดียวไม่ต้องออกไปไหนเลย enjoy สุด
ช่วงบ่ายๆเราก็มาว่ายน้ำกันหน่อย
ๆที่นี่มีทางน้องยูนิคอร์นและน้องนกกระยางให้เล่นด้วยนะถึงเวลาสละเรือแล้วขนาดน้องยูนิคอร์นยังใจร้ายกับดิฉันเลยเนี่ยไม่เป็นไรค่ะแต่ชาบูหม่าล่าจะเยียวยาทุกสิ่ง
ที่นี่เขาจัดเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ
คุณขาตัวหมูหมัก
ตัวนี้คือนุ่มมาก
คือมันให้ feel ดีมากๆคุณค่ะ
หลังจากดินเนอร์เสร็จที่นี่เขามีกิจกรรมดูหนังนอนริมเขาต่อด้วยนะเคยเห็นแต่ในหนังฝรั่งโทโรแมนติกมากไปกับแฟนนอนดูหนัง
เอาคะแนนไปเต็มๆตัวเรียกก็มาที่เดียวแล้วครบจบเลยเช้าที่นี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าครบครัน
American breakfast สลัดอาหารไทยข้าวต้มทรงเครื่อง
รวมไปทั้งขนมหวานเลย ทั้งหมดที่พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปคือตอนนี้มีโปร 3,500 บาทพักได้2
ทุกวันเสาร์และวันหยุดยาว
บอกเลยตอนนี้คิวแน่นมากรีบจองกันนะ เดี๋ยวไม่ทัน
Chalet Hill เขาใหญ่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 